ตัว hash เนี่ยนะครับ คือตัวที่สร้าง chain ครับ ฉะนั้นผมเลยอยากพูดตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวที่สร้าง chain คือตัวนี้นะครับ คือตัวที่เป็นโซ่ของบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นบล็อกเชนคือ chain of block นะก็คือว่าห่วงโซ่ของกล่องนะครับ ซึ่งในกล่องมีในกรณีคือเงินนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวละ แต่ตอนนี้แน่ ๆ เลย เน้น ๆ เลยคือ Bitcoin คือที่กล่องที่เก็บด้วยเงินนะครับ Bitcoin นะครับ ซึ่ง Bitcoin จะเป็นกี่ BTC ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าที่แน่ ๆ ก็คือมีเงินอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นห่วงโซ่ของเงินเนี่ยนะครับ ธุรกรรมดีกว่า ใช้คำว่าธุรกรรมดีกว่าอันนี้หลาย ๆ กล่องหลาย ๆ กล่องรวมกันเป็นห่วงโซ่เนี่ยเขาเรียก transaction นะครับ เป็นห่วงโซ่ของธุรกรรมยาวๆนะครับ ยาวๆนะครับแล้วผมถึงอยากจะพูดถึง hash ก่อนครับ การ hash ข้อมูลนี่คืออะไร แล้วทำไมต้อง hash นะครับ เอาความหมายมันก่อนนะครับ การ hash ข้อมูลคือการเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลให้อยู่ในรูปของบิตที่มีความยาวแน่นอนตายตัวนะครับ สังเกตนะครับ มีขนาดแน่นอนตายตัวไม่สมมติยาว 256 ก็คือยาว 256 บิต แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเปลี่ยนกลับมาเป็นข้อมูลไม่เดิมไม่ได้อีกแล้ว อันนี้สำคัญมากนะครับ จะสังเกตว่าบล็อกเชนเองเนี่ยมีความซับซ้อนในแง่ของหลักคิดนี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะเขียนให้ดูว่าทำไมมันถึงต้องไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนกลับมาในรูปเดิมนะครับโอเคงั้นเหตุผลของ hash ในบล็อกเชนเนี่ยนะครับหนึ่งคือต้องการระบุตัวตนครับเขาเรียก owner ID นะครับ เพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวบล็อกเชนเองเนี่ยจะไม่บอกชื่อครับ จะบอกเป็น ID นะครับ จริงๆแล้วมันก็พูดไม่ยากนะ แต่ว่าไม่ใช่จุดประสงค์หลักอะแต่ว่าที่แน่ๆคือว่าจริงๆแล้วอะทุกคนก็รู้ว่าบล็อกมันยาวนะครับ พอบล็อกมันยาวเนี่ย มันก็กึ่งๆว่าเป็นไฟบังคับอะว่ามันต้องมี จะขนาดที่สั้นกว่านี้นะครับ ซึ่ง hash เนี่ยจะช่วยให้มันมีขนาดที่สั้นลงนะครับ มันย่อขนาดว่า1 hash เนี่ยเคยย่อขนาดกิกะไบต์มาแล้วนะกิกะไบต์เหลือแค่ 16 บิตด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือ hash นะครับแต่ไม่ใช่จุดประสงค์ของ hash นะครับจุดประสงค์ของ hash ไม่ใช่เป็นการย่อข้อมูลนะครับ ครับคือมันจะทำให้มันผลของมันจะได้ค่าคงที่มาค่าหนึ่งนะครับสมมุติ hash เนี้ย256ก็256ตลอดเวลาไม่ว่าข้อมูลจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ขนาดเป็นหลายๆกิกก็ย่อให้มันอยู่ในขนาดเดียวกันได้นะครับแต่จุดประสงค์ก็คือต้องการเป็นได้ อย่างแรกคือต้องในบล็อกเชนนะครับในบล็อกเชนนะครับ hash นี่มีอยู่ในหลายวงการนะครับแต่ในบล็อกเชนเลยตรงๆเลยเนี่ยนะครับก็คือจะได้ owner ID มานะครับ สองคือต้องการคำนวณให้มันไวนะครับ คำนวณให้มันไวนะครับเดี๋ยวผมลองขออนุญาต ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่อะ โอ้ เอ๊ะผมเคยมีตารางคำนวณนะ แม่เสียดาย เอ๊ะไม่ใช่อันนี้เหรอ มีใครลองเคยลองเล่น hash ดูแล้วครับคือลองถอด hash ดูนะ เนี่ยนะครับ ผมส่ง PowerPoint นี้ไปดูแล้วนะครับให้ดูแล้วนะครับก็ ลองไปเล่นดูได้นะครับเนี่ยครับนี่คือคุณสมบัติของ hash นะครับสมมติ ผมจะพิมพ์ว่าภาษาไทยก็ได้นะครับสวัสดี ครับ CMT 621เห็นไหมครับข้างล่างเปลี่ยนไปตลอดนะครับ ผมแค่เปลี่ยนแค่นิดหน่อยเช่นจุดเห็นไหมข้างล่างเปลี่ยนนะครับหรือบอกว่าไม่เอาอะ ผมเติมสเปซตรงนี้เห็นไหมครับเปลี่ยนตลอดนะครับ หรือให้ติดกันอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะ คือ hash เนี่ยคุณสมบัติของ hash เนี่ยนะครับนี่คือ SHA 256นะครับ ไม่ว่า ต่างกันแค่บิตเดียวเนี่ยผลมันก็เปลี่ยนครับผลจะไม่เท่ากันครับแต่ความยาวคงที่นะครับขนาดมันคงที่ นี่คือความอัศจรรย์ของคนคิดนะครับต้องยอมรับว่ามนุษย์นี่มันสมองมันสุดยอดจริงๆนะครับ คือผมยอมรับเลยว่าโอ้มันอันนี้มันเป็นอะไรที่ จ้าบจริงๆเลยนะครับเนี่ยครับผมเติมจุด เติม space นะครับ หรือเติมอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนตลอดนะครับ เป็นขนาดผมว่าพิมพ์ผิดนะครับ ครับ เป็นงองูเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้อะไรจากตรงนี้นะครับ เราได้ก็คือว่าการ hash เนี่ยนะครับ มันจะได้ ID ที่ unique เห็นไหมฮะ unique นะครับ owner ID เนี่ยจะ unique มากๆนะครับ พูดง่ายๆการแสดงตัวตนของตัวห่วงโซ่เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะพูดถึง wallet จริงๆเราพูดถึง wallet มาแล้วนะฮะ wallet นี่ใช้การ hash นะครับ ในเลเวล3เนี่ยนะครับ แทนที่เขาจะบอก public key เนี่ยเขาไม่บอกครับ เขาบอกเป็น public key hash นะครับ ซึ่ง public key hash เนี่ยนะครับ จะได้ owner ID ตัวนี้นะครับ คือเขาแม้กระทั่ง public key เขาก็ไม่อยากจะบอก ตรงๆ จริงๆ public key นี่บอกได้เลยนะครับ คือไปบอกใครก็ได้ เพราะจุดประสงค์ของ public key คือต้องการเป็นคีย์ที่ใช้ในการบอกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขา hash อีกทีเพื่อให้หนึ่งคือมีค่าคงที่ด้วยสองคือพูดง่ายๆว่าไม่อยากแม้กระทั่งจะบอก public key นะครับ เพราะ public key แค่ปลอมปุ๊บเนี่ยนะครับ มีประเด็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับผมพยายามจะไม่ให้ยากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะครับแล้วที่สำคัญคือไม่สามารถ dehash นะครับ ถอดกลับมาแบบเดิมไม่ได้นั่นหมายถึงว่าพอ hash ไปแล้วปุ๊บ public key สมมติต้องการ hack ถอดเอาไปรู้วิธีการถอด hash เอาไอ้รู้วิธีการเข้า hash เนี่ยรู้รหัสอัลกอริทึมตัวเนี้ยพูดง่ายๆอัลกอริทึมตัวเนี้ยเอาตัวเดิมเลยมานั่นเนี่ย dehash เอามาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คุณสมบัติเขาเรียก one way function นะครับ นี่คือคุณสมบัติที่มันเจ๋งจริงเจ๋งมากๆนะครับ เปลี่ยนข้อมูลแค่บิต1บิตเนี่ยก็จะทำให้ hash output ต่างกัน เพราะฉะนั้นน่ะโดยสรุปก็คือว่าเราได้อะไรจาก hash เราได้ก็คือว่าหนึ่งคือถ้าเราเอาเข้ามา hash ปุ๊บข้อมูลจะไม่สามารถย้อนกลับ แล้วก็จะมีค่าคงที่ มีขนาดคงที่นะครับงั้นทำไม Bitcoin ถึงเลือก hash 256 อันนี้ก็เป็น เหตุผลเล็กๆนะครับของว่าคือ Bitcoin เองเนี่ยต้องการหนึ่งคือ one way hash นะครับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นจุดประสงค์ของการ mining นะครับ เดี๋ยวเราพูดกันถึงไปแล้วนะว่า mining คืออะไรนะครับ แล้วก็เหมาะสมสำหรับการสร้าง wallet address ที่สุดณตอนนี้นะครับณตอนนี้ดีที่สุดนะครับ การย่อของ public key ของ Bitcoin คือการ hash ด้วย 256 นะครับ บิตนะครับ SHA 216 นะครับ